ช่วงนี้ที่ผมคัดสรรมามันก็จะเขาๆเนียนๆหน่อยนะครับแล้วก็เหมือนพี่ยาวของทุกคนเนี่ยจะติดใจผมแล้วเปิดเรื่องมาเราก็จะเจอนางเอกกันนะครับไอ้นางเอกเนี่ยมันทําอาชีพครูก็คือไอ้นางเอกเนี่ยครับมันกำลังอ่านจดหมายใช่ไหมครับก็คือทุกๆปีเนี่ยมันจะมีคนส่งการ์ดปีใหม่มาให้มาอวยพอนุ่นนี่นั่นแต่ปีนี้คนที่มันชอบมันกลับไม่ส่งมาให้มันก็เลยทําให้นางเอกอดคิดถึงไม่ได้ครับมันก็เลยต้องหยิบจากที่เก่ามาแล้วก็มาอ่านระลึกความหลังใหม่เอาเป็นว่าข้ามตอนนี้ไปดีกว่าครับมันแค่ระลลลึกกคควาาาาาามมมมมหหััััังงงงเทท่่่นนนนน้้อออจ1ปีตตใรไูํ กติใช่ไหมครับตกเย็นมันก็มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งมาหาทันทีที่ครูมองครูมันก็ตกใจเลยครับเพราะว่าหน้าตาของเด็กคนนี้มันเหมือนกับคนที่มันแอบชอบมาเมื่อสมัยก่อน ครูมันก็สตัร์เลยครับมันก็จ้องอยู่นาน2นานจนไอเด็กเนี่ยครับมันถามว่าครูเป็นอะไรหรือเปล่าก็ขอเรียกนักเรียนคนนี้ว่าเป็นพระเอกเลยนะกันนะครับก็คือไอพระเอกเนี่ยมันรุ่งยายนังเรียนเข้ามาใหม่มันก็เลยมาแนะนําตัวครูก่อนและในวันรุ่งขึ้นตอนเช้าใช่ไหมครับมันก็ให้ไอพระเอกนักเรียนใหม่ของเราเนี่ยมาแนะนําตัวก็พอแนะนําตัวเสร็จใช่ไหมครับก็มีหัวโจกคนหนึ่งครับด่าพระเอกเลยครับบอกว่าคิดว่ามาจากโตเกียวแล้วเจ๋งนักหรือไงวะพระเอกมันก็ไม่ได้เถียงอะไรต่อใช่ไหมครับเพราะว่าพระเอกแม่งกะเกินครูมันเนี่ยก็ได้้ตัง อะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาไอหัวโจมันก็ได้บังคับเด็กใหม่ครับบอกให้ยืนขึ้นแล้วตอบดิสักพักหนึ่งไอเด็กใหม่ก็ได้ยืนขึ้นแล้วก็ตอบทันทีครับแล้วคําตอบเนี่ยแมงเสือถูกต้องอีกหลังจากนั้นพักเที่ยงใช่ไหมครับไอพวกเด็กเกเรมันก็ไม่พอใจครับบอกยว่าอย่าฮาวให้มากได้ปะในขณะที่มันกาลังจะต่อยพระเอกใช่ไหมครับไอคูเนี่ยมันก็เห็นพอดีไอนางเอกก็เลยได้วิ่งลงมาช่วยก็พอมันไล่เด็กเกเรเสร็จใช่ไหมครับไอคูเนี่ยมันก็ด่าพระเอกทันทีบอกทำไมเธอไม่สู้กับเขาบ้างเลยไอพระเอกก็บอกผมไม่ พระกัน้าจ้ามีอะไรสงสัยก็ยกมือถามได้เลยนะแล้วพระเอกมันก็ได้ยกมือนะครับแต่เรื่องที่มันจะถามเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องพรานะครับก็คือไอ้พระเอกเนี่ยมันได้ยินขึ้นแล้วมันก็ขอโทษเพื่อนๆรอบห้องก็เท่านั้นแหละครับจบก็คือไอ้พระเอกเนี่ยครับตอนแรกที่มันเข้ามามันไม่อยากมีเพื่อนไงครับมันก็เลยไม่ได้คุยกับใครก็เท่านั้นแหละพอจบคัสเรียนใช่ไหมครับไอ้พระเอกเนี่ยมันก็ได้เดินออกจากห้องอย่างไวเลยครับไอ้ครูเนี่ยแม่งก็เดินตามอีกไอ้นางเอกมันก็บอกฉันดีใจจริงๆเลยนะเนี่ยทีี่่เเธออออมมพพืนนแล้้วไครูักก็บ เฮ้ยนีพ่อแม่เธอใช้นามสกุลเดียวกับเธอหรือเปล่าพอนักเรียนบอกว่าใช่ครับไอ้นางเอกก็ตกใจเลยครับเพราะรู้แล้วครับว่าพ่อมันตายครับพ่อพระเอกที่เป็นครูที่มันแอบชอบมาเหมือนกันแต่พระเอกเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่านางเอกเนี่ยมันเคยแอบชอบพ่อมันมาก่อนก็พอนางเอกรู้ว่าพ่อมันตายแล้วเป็นคนที่มันแอบชอบใช่ไหมครับไอ้นางเอกก็เลยสลบล้มลงไป พอตื่นขึ้นมาใช่ไหมครับไอนางเอกก็เจอพระเอกคนแรกครับแต่นางเอกบอกขออยู่คนเดียวได้ไหมฉันขอทําใจก่อนในวันรุ่งขึ้นที่ครูมาสอนตามปกติใช่ไหมครับแต่ไอพระเอกเนี่ยมันดันไม่มาเรียนเพราะไอครูมันถามเพื่อนในห้องใช่ไหมครับไอเพื่อนในห้องแม่งก็ไม่รู้หาอะไรเลยตกเย็นครูมันก็ได้แวะมาหานักเรียนถึงที่เลยครับพร้อมกบซื้อของฝากมาให้ด้วยพอสักพักหนึ่งไอพระเอกมันเปิดมาใช่ไหมครับไอครูก็บอกอาการเป็นยังไงบ้างไปโรงพยาบาลมาหรือย,ยังเล่าผิดเรื่องหรือเปล่าเนี่ยทำไมเนื้อเรื่องมันยาวจังวะก็เป็นว่าครูมันก็ขอเเเข้้้้าาาาบบบนนนนไปแแแลลลลวววกกัััคผผมม่่่ยพอท ที่ครูมันทําอะไรเสร็จเนี่ยไอ้ครูมันก็ได้ไปล้างจานใช่ไหมครับแล้วมันก็ได้คุยนู่นคุยนี่กับน,นักเรียนใช่ไหมครับไอ้นักเรียนมันก็ได้ย่องมาข้างหลังครูแล้ครับไอ้นางเอกก็ช่างใส่ซื่อบริสุทธ์ครับแม่นก็ล้างจานไม่รู้อะไรเลยครับเท่านั้นแหละครับพระเอกแม่งก็ช้อนงานนางเอกผมเลยครับ ต่อจากนี้หนังแม่งก็กินเวลามึงไปโคตรนานเลยครับคือคนหรือมีออนก็ไม่รู้ครับแม่งถึงได้สว่างขนาดนี้ทุกคนต้องไปดูกันให้ได้นะจ๊ะตกดึกครูก็ถึงห้องใช่ไหมครับไอ้ครูก็นอนเวอเลยครับบอกครูทําอะไรไปเนี่ยทำไมครูง่ายแบบนี้วะเนี่ยแน่นอนครับครูมันก็แบบแม่มันก็ช่างเป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆเลยเฮ้ยวันรุ่งขึ้นครูมันก็ทําเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแล้วมันก็เจอเด็กนักเรียนนะครับมันก็บอกตกเย็นมาหาฉันหน่อยนะตกเย็นพระเอกมันก็มารอถึงที่เลยครับพอครูมาถึงใช่ไหมครับแต่ครููบอออกกเงขพดน ไอคูมันก็บอกเธอทําให้ฉันรู้สึกดีจริงๆเลยนั้นเนี่ยเมื่อคืนนี้ฉันขอมือเธอหน่อยได้ไหมก็เอาเป็นว่าหนังนั้นก็ได้กินเวลามือไปโคตรนานครับต่อจากเนี้ประมาณ3ชั่วโมงมันก็ได้จับพระเอกครับอมกระสวยรวยกระช่องครับพิชคนแล้วครับมันก็ได้จับนางเอกเนี่ยครับอมกระสวยรวยกระช่องครับมันก็จับอ,อ๊อ,อกๆใหญ่เลยครับอ ก็พอห้องเรียนอะไรกันเสร็จสับใช่ไหมครับกลับมาบ้านมันก็อยู่ที่ห้องน้ําต่อแล้วก็ไปห้องนอนด้วยครับก็คือนางเอกเนี่ยติดอกติดใจของพระเอกไปแล้วตกดึกไอ้นางเอกก็อยู่ห้องคนเดียวใช่ไหมครับก็ไม่มีอะไรทําอยู่ๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังครับพอรับเท่านั้นเลยครับไอ้พระเอกมันก็โทรมาบอกครูครับผมต้องการครูเลือเกินก็รอช้าอยู่ใหญ่แหละครับหนังแมงก็กินเวลามือไปโคตรนานครับประมาณ3ชั่วโมง ก็ในทันทีที่เจอกันนะครับมันก็หันตูดให้แดดแต่แดดเนี่ยครับดันส่องมาถึงตูดพะเอกก็เลยบอกโอเคงั้นหันมาดูดข้างๆแดดแต่ไอ้นางเอกก็บอกอย่าแสสิเดี๋ยวค่อยดูดและหนังก็ได้ผ่านไป1ปีครับก็คือไอ้พะเอกเนี่ยมาเรียนจบแล้วแล้วมันก็ได้หางานทําที่ต่างจังหวัดครับแต่ส่วนนางเอกเนี่ยก็เป็นครูอยู่ที่นี่เหมือนเดิมและทุทกๆปีเนี่ยไอ้พะเอกก็จะส่งจดหมายมาแทนแล้วหนังก็ได้ตัดจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งครับ